โย่ what up หวัดดีทุกคนนะครับ ผมเพิ่งฟื้นจากความตายเลยจริงๆ ความตายจริงๆนะ ผมว่าเกมนี้แฟนเชลซีหลายคนน่าจะได้รับ moment ที่ เรียกได้ว่าคือการชุบชีวิต โดยแท้จริงนะ ทุกคนต้องขอเกริ่นก่อนว่าเออหลายคนอาจจะไม่รู้คือผมไม่ได้อยู่เมืองไทยใช่ไหม แล้วแมตช์ที่ผมได้ดูที่อเมริกาเนี่ยคือมันเตะตอนตีสี่ครึ่ง กว่าเกมมันจะจบก็หกโมงครึ่งเกือบเจ็ดโมงละผมต้องข่มตาหลับให้ลงนะ moment ที่แบบอะดรีนาลีนมันยังหลั่งหรือว่าโดพามีนแห่งการถูก save ชีวิตมันหลั่งออกมานะครับ ก็ผมได้นอนเป็นหนึ่งตื่น แล้วก็ตื่นมาอยากจะแสดงความเห็นแล้วก็ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อคืนเท่าที่ผมจำได้นะครับ ทุกคนนะวันนี้ก็ลองมาฟังกันดูนะครับว่าผมคิดเห็นยังไงแล้วก็มองเห็นอะไรบ้างจากเกมเมื่อคืนที่เกิดขึ้นนะ เกมเมื่อคืนเราไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์คที่หลายๆคนรู้กันว่ามันคือสนามที่โหดมากๆ เชลซีไม่ชนะที่นี่มา สี่ ปีแล้วนะ แถมปีที่แล้วก็บุกไปแพ้เขาด้วยนะ เริ่มต้นเกมมาก็นิวคาสเซิลมาด้วยพลังงานแห่งความมุ่งมั่น เพราะว่าพวกเขาเพิ่งแพ้ดาร์บี้แมตช์มาใช่ไหมก็มุ่งมั่นวิ่งไล่ press ใส่เชลซี เชลซีทำให้แค่จะบิวอัพข้างหลังก็ทำได้ลำบาก เพราะว่าโดนเขาพุ่งเข้าใส่แล้วก็ต้องกลายเป็นการเปิดเกมด้วยโรเบิร์ตซานเชสโยนบอลยาวมานะครับ แม่นบ้างไม่แม่นบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะไม่แม่น แล้วก็โดนเขาตัดแล้วก็โดนเขาโถมบุก จนสุดท้ายโฟฟาน่าก็เล่นบอลหลายจังหวะอะไรก็ตามแต่สุดท้ายเสียมาบอลล้นมากอร์ดอนวิ่งเข้ามายิงซานเชสอุตส่าห์เซฟช่วยชีวิต อีกคนนึงพยายามจะมาสไลด์สกัด แต่วืดสุดท้ายโดนวอเตอร์มาเด้ซัดไป หนึ่งศูนย์ เชลซียังงงๆอยู่เลยนะ ไม่ไม่รู้เพราะว่าแบบอาจจะอื้ออึงหรือว่ามึนๆกับเสียงกองเชียร์ที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับ ทุกคนยังมึนๆอยู่เลยอะนะแล้วเชลซีก็ยังคงตั้งเกมไม่ได้แฟนเชลซีเห็นกันดีคือตั้งเกมไม่ได้เลยนะ จังหวะเกมทั้งหมดตกไปอยู่ในมือนิวคาสเซิลหมดเลยนะครับ เชลซีทำได้แค่สาดบอลยาวมาหวังว่าจะตั้งเกมก็ไม่ได้ส่งบอลก็ไม่ค่อยจะแม่นอ่ะหาจังหวะของตัวเองไม่ได้อ่ะสุดท้ายก็มาเสียลูกสองจากการเอ่อตั้งรับลูกฟรีคิกที่เหมือนจะไม่รู้กันน่ะมีกลุ่มที่เช็คล้ำหน้าแล้วก็กลุ่มที่ไม่ได้เช็คล้ำหน้าสุดท้ายแล้วก็นั่นแหละ กลายเป็นวอเตอร์มาเด้ก็ชาร์จเข้าไปนะ มีการตีเส้น วี เอ อาร์ ที่ก็เรียกได้ว่าเพื่อความละเอียดแต่ผมมองว่าก็ไม่ล้ำแหละ เพราะว่าขาของไกเซโดมันก็ยังห้อยอยู่ใช่ไหมสุดท้ายเกมก็ดำเนินต่อไปเชลซีก็ปอแปรปอแปรเห็นแล้วไม่น่ารอดอ่ะเห็นแล้วไม่น่ารอดนะ พอเดินทางมาถึงช่วงท้ายครึ่งแรกเชลซีก็เหมือนจะพอตั้งเกมได้บุกสู้ได้ แต่ก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะ สุดท้ายไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วก็จบครึ่งแรกไป ผมว่าแฟนเชลซีณ moment นั้นคือแบบว่า เรียกได้ว่าค่อยๆทำใจแล้วว่าว่าแบบวันนี้มันคงไม่ใช่วันของเราที่ที่จะมามีแต้มที่เซนต์เจมส์พาร์คใช่ไหมคือมาเป็นเกมครึ่งแรกที่เราแพ้นิวคาสเซิลทุกระเบียบนิ้วอะเราไม่มีมุมที่ดูจะเล่นดีกว่าเขาเลยอะเกมรุกเราแทบจะทำอะไรไม่ได้ เลยในครึ่งแรกนะเออโอกาสออกทางเนโต้หรือว่าทางกานาโชก็ ไม่ได้สามารถสร้างสรรค์อะไรเป็น ที พี อาร์ ให้กับเราได้ กองกลางเราไม่สามารถต้านทานพละกำลังความดุดันของนิวคาสเซิล คูคูเรย่าวันนี้ก็ ตัดเกมบ้างไม่ได้บ้างนะ ก็บอลล้นมาทางริมเส้นก็เรียกได้ว่า โดนทุกทางอ่ะ โดนทุกทาง ผมก็โพสต์ไปใน Facebook เลยว่าแบบ ถ้าเกิดเชลซีจะกลับมามีแต้มได้ นี่คือแบบมันคงเป็นแบบ team talk หรือว่าการระดมพล แห่งปีอ่ะ คือการพูดคุยในห้องแต่งตัวแห่งปีเลย ถ้าเกิดว่าเชลซีจะ comeback กลับมาได้จาก จากรูปเกมที่มันไม่มีอะไรเลยในครึ่งแรกอ่ะ เราไม่มีอะไรเลยที่จะดีพอไปมีแต้มอ่ะ แล้วสุดท้ายแล้วโอเค แล้วก็ให้กำลังใจไปทำใจนิดนึง จิบน้ำให้ใจเย็น แล้วก็ตั้งตารอดูความเปลี่ยนแปลงในครึ่งหลัง มาเลสกาก็ยังไม่ได้เลือกจะเปลี่ยนตัวเร็วนะ ที่แรกผมก็คาดเดาว่า เอ่อ เอนโซจะลงมาเลยหลังจากที่มีภาพวอร์มช่วงท้าย แล้วก็มาโลกุสโตที่เขาโดนใบเหลืองไปใช่ไหม จนแล้วจนรอดเรามาได้ฟรีคิก เรามาได้ฟรีคิกทุกคน ระยะเรียกได้ว่าไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไป มีโคพาเมอร์กับลิสเจมอยู่ตรงนั้น ที่แรกผมคิดว่าแบบโคพาเมอร์น่าจะลองซัดดูนะ ที่แรกผมคิดว่าโคพาเมอร์โคพาเมอร์น่าจะลองซัดดู สุดท้ายกลายเป็นกัปตันครับ ยิงเข้าไปอย่างสวยงาม เหมือนกับหยิบออกซิเจนมาเสียบให้กับแฟนเชลซีอีกครั้งหนึ่งให้กลับมามีความหวังนะ จากรูปเกมที่โอเคเชลซีสตาร์ทครึ่งแรกได้ ดูดีขึ้น หาจังหวะของตัวเองดีขึ้น พอตั้งเกมได้เหมือนรู้ตัวช้า เหมือนรู้ตัวช้าว่าเฮ้ยต้องเล่นประมาณนี้ หรืออะไรก็ตามแต่ สุดท้ายตีตื้นมาเป็น สองหนึ่ง ลูกเกมเชลซีดีขึ้น ส่วนลูกเกมของนิวคาสเซิลก็ยังมียังมีความดุดันในการเล่นเคาน์เตอร์อยู่ดีนะ ก็ลูกเกมก็ไปกลับไปกลับไปกลับ จนกระทั่ง โรเบิร์ตซานเชสเปิดบอลยาวมาให้เจาเปโดนะครับผมชิงจังหวะกับกองหลังนิวคาสเซิลที่สุดท้ายแล้วเขาพลาด แล้วผมขอบคุณมากที่เจาเปโดคว้าโอกาสนี้ไม่พลาดนะ พลิกเข้าไปแล้วก็แปเข้าไปนะครับทำให้เชลซีตีเสมอได้ สองสอง เอาละครับ ทีนี้แหละ หลังจากนี้แหละเข้าสู่โหมดสงครามเต็มตัว เข้าสู่โหมดสงครามเต็มตัว ทั้งสองทีมหลังจากตีเสมอ สองสอง ได้ ผมรู้สึกได้เลยว่า ทั้งสองทีมเล่นเหมือนกับว่าวันนี้ จะไม่เอาหนึ่งแต้ม ไม่ศูนย์แต้มก็สามแต้มไปเลย ทั้งสองทีมวันนี้เล่นเหมือนราวกับว่าถ้าเกิดใครไม่ได้สามแต้มจะถูกสั่งยุบสโมสร รูปเกมคือสวนไปสวนมาไม่มีการเคาะอะไรมากมายหลายจังหวะ ส่งบอลสามที ส่งบอลสามทีวิ่งไปหน้าประตู ส่งบอลสามทีวิ่งไปหน้าประตูแลกกันไปแลกกันมา ผมบอกกันเลยว่าถ้าเกิด คุณเป็นแบบแฟนบอลคนกลางที่ไม่ได้มีทีมเชียร์ในเกมนี้แล้วมาดูนี่คือ นี่คือสุดยอดฟุตบอล เอ เค เอ ปิงปองแห่งยุคอะ คือไปกลับไปกลับแบบไม่มีการเบรกเกมแต่อย่างใด คือนิวคาสเซิลได้บอลก็โหมขึ้นหน้า แล้วก็ค่อยๆลากขึ้นมาแล้วก็ไปชิ่งปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วก็โยนเข้าไป เชลซีก็เช่นกัน ส่งบอลสองสามทีปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแลกกันไปแลกกันมา จนมาถึงจังหวะที่ น่าหวาดเสียว อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นช่วงไหนนะ จังหวะที่ชาโลบาไปกระแทกกับกอร์ดอนในกรอบเขตโทษ ผมนั่งฟังผู้บรรยายภาษาอังกฤษใช่ไหม ทุกคนฟันธงเลยว่านี่คือจุดโทษ นี่คือจุดโทษ แล้วผมก็ได้ดูจริงๆ ในมุมมองของผม ผมมองว่าถ้ามันให้จุดโทษ มันก็ให้ได้ ถ้าเกิดเขามองว่าชาโลบานั้นมาช้าเกินไปนะ แต่คือจังหวะมันมีการแบบ มีแบบกระแทกไหล่นิดๆแหละ ผมมองว่าจังหวะนี้จะให้ก็ได้หรือไม่ให้ก็ได้อะมันจะคล้ายๆกับเคสที่โซบอสไลเบียดกับกานาโชแต่จังหวะนั้นเราก็ไม่ได้จุดโทษเหมือนกัน ซึ่งจังหวะนี้ก็กลายเป็นนิวคาสเซิลก็ไม่ได้จุดโทษเหมือนกันนะ จังหวะของชาโลบา ส่วนตัวผมผมวางอคติลงวางหมวกของการเป็นแฟนเชลซีผมมองว่า โอกาสให้มากกว่าโอกาสไม่ให้ ซึ่งเมื่อวานเราโชคดีที่ที่ไม่ได้ในมุมมองผมนะ ส่วนใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาว่ามันควรจะเป็นจุดโทษไหมหรือว่ามันไม่ควรก็ถูกแล้วนะครับ โอเค จนมาถึงจังหวะสำคัญท้ายเกมนาทีแบบ แปดสิบ นิดๆมั้งที่นิวคาสเซิลเปิดบอลมาให้ฮาวิวานให้ฮาวิบานวอลเล่ไป จิตใจผมนะเว้ย ทุกคนเคยฟังเสียงของเครื่องวัดชีพจรปะที่มันดังติด ติด ติด จังหวะที่แบบผู้เล่นนิวคาสเซิลโยนบอลเข้าไปให้ฮาวิบานอะคือ ร่างกายและวิญญาณของผมอะมันได้ถูกดึงแยกออกจากกันไปแล้วเว้ยคือผมค่อยๆทำใจทีละนิดที่เห็นลูกบอลพยายามที่จะแบบว่าลอยไปกลางอากาศเข้าสู่ตีนของฮาวิบาน แล้วก็วอลเล่ดังตึ้มจังหวะนั้นคือผมเข้าใจแล้วว่าแบบโอเค เรากำลังจะแพ้นิวคาสเซิลแล้วเรากำลังจะแพ้นิวคาสเซิล สุดท้ายบอลไม่เข้าครับ มาดูภาพช้าคือแม่งเบียดเสาไปแค่นิดเดียวอะมาดูภาพช้าคือมันแบบนิดเดียวจริงๆอะความเป็นความตายของเชลซีคือนิดเดียวจริงๆนะ สุดท้ายก็ไม่เข้า แล้วลูกเกมก็แลกกันไปแลกกันมาผมบอกตามตรงคือ ถ้าเปรียบเป็นมวยก็คือนักมวยที่ไม่มีใครตั้งการ์ดแล้วอะแล้วก็ผลัดกันชกคนละหมัดชกคนละหมัด แต่ว่าไม่มีใครเข้าเป้าสามารถจะน็อกคู่ต่อสู้ได้ สุดท้ายก็ จบเป็นไปที่ สองสอง แบ่งแต้มไปนะครับ ก็ สำหรับผมในมุมมองแฟนเชลซีคือวันนี้ ค่อนข้างโชคดีที่วันนี้เราเหลือกันครบ สิบเอ็ด คนนะ ที่ไม่มีใครโดนใบแดงจากอาการหัวเราะอะไรก็ตามแต่มีหลายจังหวะ วี เอ อาร์ ที่มันบีบหัวใจไม่ว่าจะเป็นลีดเจมที่ จังหวะสุดท้ายท้ายสุดที่มีไป สะกิดเหนียวๆแขนนิดนึง นะแต่ วี เอ อาร์ กับลีดเจมเห็นพ้องต้องกันว่ามัน soft เกินไป ก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็แบบโล่งอก นั่นคือกลายเป็นการ Intercept of the Year ของลีดเจมไป หรือว่าจังหวะที่ ลีดเจมเข้ามาสกัดโดนบอลเต็มๆ ไม่ให้ผู้เล่นนิวคาสเซิลผมจำผมจำไม่ได้แล้วจริงๆนะครับทุกคนว่าแบบมันมีใครบ้างที่เป็นผู้เล่นนิวคาสเซิลนะ เพราะว่าแบบผมนอนเป็นหนึ่งตื่นแล้วแล้วผมก็ยังไม่ได้ดูไฮไลท์ด้วย คือที่ลีดเจมวิ่งเข้ามาล้วงข้างหลังอะ่ะแล้วก็สุดท้ายแล้วเขายิงไม่ได้ หรือว่าจังหวะที่ไกเซโดมาช่วยเราในช่วงท้ายครึ่งแรกที่ ที่แบบเราก็จะโดนนิกวอเตอร์มาเด้ว่าถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ ผมจำผู้เล่นนิวคาสเซิลไม่ได้จริงๆ คือวิ่งเข้ามาสกัดทำให้เรายังไม่โดน สามศูนย์ จังหวะที่ โคพาเมอร์ลงไปนอนแล้วแฟแล้วผู้เล่นเชลซีหยุดวิ่งในครึ่งแรกอ่ะ สุดท้ายนิวคาสเซิลเขาไม่สนอ่ะเขาจะเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน ซึ่งจังหวะนี้เชลซีควร ควรจะเล่นไปก่อนนะครับรู้สึกผมนะจังหวะครึ่งแรกที่เราหยุดเฉยๆแล้วจนแบบว่าบอลไปถึงกองหน้านิวคาสเซิลแล้วกาเซโดมาช่วยชีวิตเราอ่ะ ผมรู้สึกว่านักเตะเชลซีควรจะเล่นไปก่อนเว้ยอ่ะทีนี้มาพูดถึงนักเตะหลายคนกันบ้างนะโรเบิร์ตซานเชสเมื่อวานผมมองว่าเขาทำหน้าที่ได้แบบว่าตามมาตรฐานนะครับทุกคนมี super save แล้วจริงๆ แถมมีหนึ่งแอสซิสต์ผมมองว่าเขาพัฒนาขึ้นมากหลังจากกลับจากอเมริกานะครับ แล้วก็คนต่อมาที่ผมอยากพูดถึงไกเซโดนะไกเซโดเมื่อวานทำหน้าที่เป็นตัวตัดเกมคนเดียวของเชลซีที่พอจะมีผลงานจริงๆนะ คือ คือถ้าเราไม่มีไกเซโดเมื่อวานผมไม่อยากจะนึกเลยว่าแบบเราจะต้านทานความดุดันของกองกลางนิวคาสเซิลยังไงนะจริงๆ โชคดีที่เรามีไกเซโดในเกมนี้ทำให้เรายังพอสู้เขาได้ในครึ่งหลังนะครับผม ส่วนกานาโชนะกานาโช วันนี้ผมบอกกันเลยว่าได้โอกาสเยอะมากเพื่อนป้อนบอลให้บ่อยมาก ได้จังหวะที่จะสร้างสรรค์เกม หรือว่ายิงเอง หรือว่าจ่ายอะไรก็ตามแต่วันนี้กานาโชคว้าโอกาสที่เพื่อนมอบให้ แล้วทำมันได้ไม่ดีเลยจริงๆ ผมจะไม่โทษเขาทั้งหมด เพราะผมเข้าใจดีเพราะกานาโชคือนักเตะที่อยู่ในเกรดดาวรุ่งกำลังรอการพัฒนาความสม่ำเสมอ มันยังจะมันจะยังหาไม่ได้ ในนักเตะที่ ยังคงเป็นดาวรุ่งอยู่ จริงอยู่ที่เกมที่แล้วเขาโชว์ทักษะอย่างเทพยิงสองลูกให้เรา แต่ว่าเกมนี้ต้องต้องบอกได้ว่าเขาทำได้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ผมว่าเขาก็ทำเต็มที่แล้วแหละ แต่ว่ามันมันมันมีบางจังหวะที่แบบ มันก็น่าหงุดหงิดน่าทำได้ดีกว่านี้ แล้วก็จังหวะที่เขาเลือกยิงเองคือ ผมพูดตรงเมื่อวานกานาโชยิงเองคือไม่ได้ลุ้นเลยอะ ไม่ยิงแรงเกินไปก็ติดบล็อกเบาไปคือไม่ได้ลุ้นเลยจริงๆนะ แล้วก็ผมไม่รู้ว่ากิตเทนหายไปไหนถึงไม่มีชื่อเมื่อวานในการมาเปลี่ยนตัวอย่างน้อยก็แบบ ผมก็งงว่าทำไมเชลซีไม่มีปีกตัวสำรองมาเปลี่ยนท้ายเกมก็ยังดีนะครับทุกคน คนต่อมาคือโคพาเมอร์ ผมมองว่าจังหวะของเขาเมื่อวาน ดูจะ ช้าไปสักนิดนึงอ่ะด้วยความที่ว่าผู้เล่นของนิวคาสเซิลเขาเข้าหนักแล้วก็เข้าไวแต่ผมเห็นโคพาเมอร์ลงไปนอนกองหลายทีอาจจะเพราะเขายังไม่ค่อยไม่ค่อยฟิตด้วยมั้งนะและมีจังหวะที่แบบโคพาเมอร์เหมือนจะโดน เหยียบไปที่นิ้วก้อย เท้าซ้ายที่เขาเป็นปัญหาด้วยว่าก็น่าหวาดเสียวแต่ว่าผมก็หวังว่าโคพาเมอร์จะไม่เป็นอะไรมากนะแต่ว่ามีข้อดีคือเมื่อวานโคพาเมอร์สามารถลงเล่นได้ถึง เจ็ดสิบแปด นาทีก็แสดงให้เห็นถึงว่าร่างกายเขาก็ค่อยๆเริ่มกลับมาฟิตแล้วนะแล้วก็ เจาเปโดวันนี้ ผมว่าเจาเปโดวันนี้ลิงก์เกมได้ดีนะแล้วก็คว้าโอกาส ที่เรามีอยู่ได้แล้วก็ขอบคุณมากที่วันนี้โอกาสทองมาถึงแล้วเจาเปโดก็ทำให้เรา กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งแล้วก็ ผู้เล่นที่ดีที่สุดของเชลซีในสนามเมื่อคืนคือลิสเจมส์จริงๆเลย ถ้าเราไม่ได้ลิสเจมส์เราได้ศูนย์แต้มกลับบ้านมือเปล่าไปแล้วนะชายผู้ที่ชุบชีวิตแฟนเชลซีให้กลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าลิสเจมส์เมื่อวาน ทั้งจังหวะเกมรุกที่ทำสกอร์ให้เราได้จากลูกฟรีคิก หรือว่าจังหวะเกมรับที่ช่วยเซฟชีวิตเราจังหวะหลายจังหวะก็คือ รีซ เจมส์คือผู้เล่นที่ เชลซีควรเก็บไว้อย่างแน่นอนถ้าเกิดเขาแข็งแรง รวมถึงมาตรฐานคุณภาพความสามารถของผู้เล่นแบบรีซ เจมส์อะเชลซีต้องหาแบบนี้เข้ามาเพิ่มนะเว้ย ถ้าเกิดอยากที่จะยกระดับตัวเองจากทีมลุ้น top four แบบหอบแฮกๆ กลายไปเป็นทีมลุ้นแชมป์จริงๆ เชลซีต้องหาผู้เล่นคุณภาพแบบรีซ เจมส์ไกเซโด คูคูเรยาหรือว่าโคพาเมอร์ เอนโซมาเพิ่มจริงๆนะ ถ้าเกิดอยากจะ เปลี่ยนตัวเองจากเป็นทีมที่ทำได้แค่ลุ้น top four แบบลิ้นห้อยนะ ผมพูดจริงๆ แล้วผมมองว่าตลาดนัดหน้าสิ่งที่บริหารได้เห็นจากนัดนี้คือคู่เซนเตอร์แบ็กของเราเรียกได้ว่า เมื่อวานผลงาน โห คู่เซนเตอร์เมื่อวานผมบอกก็แบบโคตรโลกอะทุกคน โฟฟาน่าชาโลบาเมื่อวานคือแบบไม่มีความนิ่งแล้วก็ไม่ได้แบบทำให้เราอุ่นใจได้เลยอะจริงๆนะ ก็คือมีจังหวะสกัดที่แบบว่านิวคาสเซิล bomb เข้ามาใช่ไหม bomb เข้ามาแล้วก็เคลียร์ทิ้งก็ส่วนใหญ่ปัญหาเชลซียังเหมือนเดิมคือเก็บบอลจังหวะสองเอามาเล่นต่อเปลี่ยน transition จากรับเป็นรุกก็ ยังไม่ค่อยแม่นนะ ก็เซนเตอร์แบ็กของเชลซีผมมองว่ามันก็ตามคุณภาพอะ ตามคุณภาพจริงๆ คือมันก็ประมาณนี้แหละนะคุณภาพแบบทีม top four อะมาตรฐานไอ้เซนเตอร์แบ็กเชลซีก็หวังว่าบอร์ดบริหารจะเห็นอะไรบางอย่าง แล้วก็ นำเข้าเซนเตอร์แบ็กที่คุณภาพดีกว่านี้มาให้เราเพื่อยกระดับทีมของเรานะครับทุกคน โอเค แล้วก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆก็คือว่ามาเลสกาก็เหมือนจะโดนใบเหลืองครบ สาม ใบทำให้เขาไม่สามารถจะไปคุมเกมเอ่อในเกมที่เราเจอกับวิลล่านัดหน้าได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าจากรายงานที่ผมอ่านใน Twitter มามันไม่ผิดนะ ก็เดี๋ยวรอเช็คอีกทีนึงนะครับทุกคน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับการรับชมรับฟังในคลิปนี้นะ ใครชื่นชอบกันก็สามารถกด Subscribe รับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปหน้าไว้ได้นะ ก็มีวันที่ดีนะครับ ไว้เจอกันเกมหน้าหรือว่าคอนเทนต์หน้านะ Up the Chelsea จี จี
Polathekids, he's the one we trust. Chelsea's the squad, in Pola we must. He builds his team, no meta, just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.